ก็สวัสดีแฟนๆชาวคุกกี้รันทุกท่านนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ Cookie run kakao เนี่ยก็มีอัปเดตไปเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับ <laughs> แต่ผมเพิ่งว่างครับก็เลยจะมาอัดรายการนะครับผม ซึ่งใน Special Episode สอง Episode สองเนี่ย ก็อัพจนถึงด่านที่หนึ่งร้อยนะครับ ก็คือสิ้นสุดของ Special Episode สองแล้วโอเค ประเด็นของผมครับ มันอยู่ที่ด่านเก้าสิบเอ็ดครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่าไอ้ด่านเก้าสิบเอ็ดเนี่ย สามารถ Autorun ได้ครับ แล้ว Autorun ที่ว่าเนี่ย มันได้ auto มันได้ทั้งกล่องทั้งเหรียญ มันได้สองอย่างนี้เลยครับ แล้วเหรียญเนี่ยได้พอสมควรเลย เพราะว่าด่านเก้าสิบเอ็ดเนี่ย มันมีลูกไฟให้เก็บแต่แรก แล้วเราอ่ะก็แทบไม่ต้องทำอะไรเลย อ่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าทำไม สำหรับใครที่จะ Autorun ด่านเก้าสิบเอ็ดนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมมีดังนี้ครับ เพชรไม่จำกัดครับ เพราะว่าในด่านเก้าสิบเอ็ดเนี้ยมันใช้ความสามารถหาเหวอะไรก็ไม่ได้ครับ ส่วนตัวคุกกี้นะครับ ผมขอแนะนำว่าถ้าใครอยากจะจบเร็วเนี่ย ใช้คุกกี้คลาส B ครับ ถ้าใครอยากจะใช้คุกกี้คลาส A S หรือ L ก็แล้วแต่ท่านเลยครับ อันนี้ ผมไม่สามารถบังคับคุณได้ครับ สำหรับสมบัตินะครับ อันแรกครับก็ผงฟูครับ ต้องใช้ครับ เพราะแต่นี้มีหัวใจเยอะ เก็บแล้วตัวจะใหญ่ครับ สำหรับอันที่สองครับ เป็นสมบัติ วันโกหก แห่งชาติ ซึ่งเปิดได้วันเดียวคือวันที่หนึ่งเมษายน มันก็คือปืนใหญ่ ซึ่งเจ้าคุณสมบัติของปืนใหญ่เนี่ย เมื่อเก็บตัวใหญ่แล้วอ่ะ ตัวมันจะใหญ่แบบโอเวอร์เลยครับ เจ้าสมบัตินี้แม่งโคตร limited หายากกว่าม้าเขียวด้วยครับ เพราะมันมีแค่ มันเปิดได้แค่วันเดียวครับ คือวันที่หนึ่งเมษาเท่านั้นครับ และสมบัติอันสุดท้ายครับ ผมแนะนำว่าเป็นลูกตุ้มทองหรือกระบองอ่ะ ที่ได้จาก จากขีดสมบัติครับ แต่ผมไม่มีครับ คนไม่มีก็ต้องใช้ตามมีตามเกิดครับ ถุงถ้วยชาครับ เพราะคุณคุณสมบัติมันเนี่ย เมื่อทำลายสิ่งกีดขวางแล้วมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ ผลิตเหรียญทองบินมา ไอเหรียญทองบินเนี่ยก็ได้ตั้งสิบเหรียญแน่ โอ้ ได้เยอะใช่ไหมล่ะ <laughs> สำหรับ เออ ขอแนะนำสำหรับคนที่ไม่มีปืนใหญ่อ่ะ อาจจะใช้ เอ่อ ใช้ลูกตุ้ม ลูกตุ้มก็ได้ ใช้ลูกตุ้มแบบสองอันเลยก็ได้ จะได้ตังค์เยอะอะไรอย่างงี้ ผมว่าผมบ่นมานานแล้ว เราไปดูกันดีกว่าว่ามัน Autorun ได้ยังไง เนี่ยครับ เริ่มต้นมาปุ๊บ อึ๊บ ไป เนี่ย เนี่ยครับที่ใส่ถุงทองมาก็เพื่อการนี้ครับปุ๊บ สมบัติปืนใหญ่ออกฤทธิ์ครับ ตัวไม่ใหญ่โอเวอร์ไหมล่ะครับ แล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ส่วนที่ตัวใหญ่ได้ เนี่ย ที่ตัวใหญ่ได้เพราะว่าการเก็บ potion แล้วเหตุที่เก็บ potion ตัวใหญ่ก็เพราะว่าสมบัติผงฟูนี่แหละ เรียบร้อยครับ จบครับ ได้ตังค์มาพอสมควรเลยเนี่ย แถมได้กล่องอีกต่างหาก สุดยอด ผมขอเรียกว่านี่คือการ Autorun แบบไฮโซ เหตุผลที่ผมเรียกอย่างนี้เพราะว่ามันอยู่ตั้งชั้น เก้าสิบเอ็ด นะ ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ ที่จะมาถึงชั้น เก้าสิบเอ็ด เนี่ย ทุกคนก็คงรู้ดีนะครับว่ากว่าจะผ่านแต่ละ Special Episode กว่าจะผ่านแต่ละระดับใน Special Episode เนี่ยโคตรยากเย็นเลยครับ ไอ้ดาวแรกอะไม่เท่าไหร่หรอก มันยังง่ายอยู่ แต่อีดาวสองดาวสามเนี่ย โอ้โห ถึงใจอะครับผม ก็สำหรับเทคนิควันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ